ก็เหนื่อยครับไม่มีงานไหนที่ไม่เหนื่อย เหนื่อยแต่ไม่คิดท้อถอยเพราะเราทำงานที่รักเพื่อคนที่เรารัก แต่ถ้ามีเพื่อน มีพี่ มีน้องที่ดี ก็จะเหนื่อยน้อยลง เป็นช่างก็เหนื่อยอย่างนี้แหละครับ บางวันซ่อมหนัก บางวันก็ซ่อมนอก ผมช่างเดี่ยว ช่างบริการคูโบต้าแท็กแพร่ครับ มาจากชัยภูมิเป็นคนต่างจังหวัดครับ คูโบต้าแท็กก็เหมือนบ้านหลังที่สอง มีเศร้ามีสุขปนกันไปครับ เป็นช่างกว่าจะได้แต่ละบาทไม่รู้ว่าเสียเหงื่อเหนื่อยเท่าไหร่ ผมไม่สนใจหรอกว่าใครจะมองยังไง แต่ผมทำด้วยใจทำด้วยความรัก ทำด้วยความจริงใจต่อลูกค้าครับ ทำไมถึงต้องเลือกคูโบต้าแท็ก เพราะคูโบต้าแท็กเขามีมาตรฐานที่ดีมีคุณภาพมีสวัสดิการที่ดี เพราะอะไรถึงรักในงานช่าง ผมชอบในงานซ่อม เพราะว่าผมจบช่างนะครับแล้วก็ มีความสุขที่ได้ซ่อมรถ อย่างหนึ่งก็คือเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับเจอ คนรอบข้างที่ดีคอยช่วยเหลือ คือเวลาซ่อม เราต้องตั้งใจซ่อมเสมองานที่ออกมา จะต้องให้ลูกค้าพอใจเสมอ เต็มที่กับงาน ใจเย็นกับปัญหาที่เกิด และพร้อมที่จะให้บริการเสมออะไรเขาก็พร้อมโปรโมชั่นเขาก็ดีมีทีมงานที่ดี เวลามีปัญหาฉุกเฉิน ก็สามารถเรียกช่างไปได้ หรือไม่มีเวลาจริงๆ ก็สามารถวิดีโอคอลกับช่างได้เพื่อให้คำปรึกษา เป็นช่างที่พร้อมให้บริการเสมอ และเป็นช่างที่พร้อมรับฟังปัญหาไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขึ้นเขาลงดอย พวกเราก็ไปหมด ก็ ไม่มีเหตุผลที่ไม่เลือกคูโบต้าแท็ก สำหรับคนที่อยากเป็นช่างนะครับ ก็ ใฝ่ฝันทางช่างเรียนจบช่างมาก็สามารถมาสมัครทดลองทำงานที่คูโบต้าได้นะครับ ในส่วนของตัวผมทำงานที่คูโบต้ามาตั้งแต่แรกแล้ว ก็คือมีความชอบนะครับในการซ่อมรถไถ สายงานตรงของผมเลยครับ